สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ โอ้เที่ยวสุดท้ายนี่ ทำไมใส่เยอะจังเด็กน้อยตัวดำ ปกติเราไม่เคยใส่เยอะออกจากสวนนะครับ นี่ก็ จะเป็นเที่ยวแรกปกติใช้รถคีบครับแต่รถคีบเสีย นี่เที่ยวสุดท้ายแล้วครับ อ้อยสิบสามไร่นี่ ก็ มีผู้ช่วยครับเที่ยวนี้ เสียบปอน กำลังสอนวิธีพับสเตย์ครับ โอ้หนักนะพี่น้องเป็นสิบตันนะครับนี่ น่าจะสิบตันขึ้น ปกติไม่เคยหนักออกจากสวนนะครับเพราะว่า หวาดเสียว แต่เที่ยวนี้ รถคีบเสียครับ ร้อนครับอากาศร้อนนี่ก็ บ่ายสองแล้ว ปกติขึ้นแต่เช้าครับถ้าเป็นรถคีบนะ รถคีบเสียครับ จวด สิบตันห้าโอ้ขึ้นด้วยขึ้นว่ะ เออ แล้วเด็กน้อยตัวดำจะขับออกจากสวนนะครับ แล้วก็ไปโรงงานด้วยครับ เฮ้ยตักเอเหรอ อ้าวไม่ขึ้น แต่มันจะโยกนะนี่ผมว่า อู้ ใบอ้อยเยอะครับ ไปนี่เลยนี่หูหนู ระวังหลุมหนูนะพี่น้อง ไปนั่นถึงแล้วไปนี่ไหม เนี่ยมันหลุมตรงเนี้ยผมกลัวหลุมตรงเนี้ย ไปตรงนั้นถูกแล้วครับไม่มีหลุม โอ้ ไปแล้วครับ โอ้สับสองเลย โอ้ เด็กน้อยตัวดำสับสองนะครับแม่ สุดจัดเลย โอ้ไปแล้วครับ เที่ยวสุดท้ายนะครับพี่น้องเที่ยวนี้ น่าจะสิบตันขึ้น โอ้ โอ้ลงไปข้างหล่อแล้วนึงไหม เมื่อกี้จมนะพี่น้อง ฮะ ฮะ
ใส่ยัง
ไหน เครื่องหล่อเลยมึงนึง เออคือแรงแท้ซับสองเลยนะ เออ สุดยอดเลย โอ้ ที่แรกนึกว่าอ้อยไม่เต็มรถนะครับ โอ้ นี่บาดแผลรถคีบบุบเลย เอาม้าลงก่อน โอ้ย โอ้ อากาศร้อนครับ ให้ไปใส่หมากกันบ่ ฮะ ใส่หมากหรือจะไปเลย ฮะ ไปใส่
พี่ใส่หาย
แล้วคือไปจอดโฮม
พี่ใส่หายนะ
แล้วขึ้นมาที่แตกยังไปจอดโฮม
พี่ใส่หาย
ฮะ
พี่ใส่หายนะ
ใส่บ่เป็น ข้างในบ่ใส่ไปเบิ่งแบบอยู่โรงงานบ่
แบบนี้ใส่
ย่างถามเบิ่งติ
อืม
ตักตันนี่ หนักวะ
หนักเลย
เฮ้ยลงไปครึ่งล้อเลยปอนเมื่อกี้ โอ้ มามามาทางนั้นถึงแล้วนะสิไปทางพุ่นอย่างให้มาทางผีประโยคเลย
แต่ตันไม่มี
ไม่อยู่
ไม่อยู่หรอก
มันไม่มีคอกเด้ปกติเราใส่คอกไอ้เออปกติเราใส่เสาเต็กใช่ไหมเสาเต็กมันจะกินพื้นที่ไปเยอะหน่อยเนาะ นี่มันไม่มีเสาเต็กดิ
เฮ้ยเวลาขี่ไปมันลงนี่พี่
เออลงอยู่แต่นี่มันหนักได้นี่อ้อยยืนด้วยอ้อยตรงด้วย
ไปแบบอาบน้ำ
ไปเลยนี่ จวดเถอะ
อาบน้ำไป
เออผู้สาวทักมาก็ตอบแชทเขาแน่
เนี่ย
นี่บ่มีบ่มีสาวอีสานมี
เอ้ยจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดนี่ครับใครไม่เคยเจอคนหล่อ สาวทักมาเป็นสิบ เอฟส่ง
ใส่หลายใส่หลายเขาตลอด
เอฟส่งเอฟเอฟส่งเอ็กซี่ก็หลายเลย
ใส่หลายตลอดเลยบ่มีหรอก
ไอ้เจ๊เจ๊เจ๊ ไหนถ้าสาวมาเปิดโชว์ดูนี่ตำรวจบอก ไหนใบขับขี่มาดูนี่ เด็กน้อยตัวดำมีใบขับขี่แล้วนะครับ ไป กระเป๋าพี่นาย กระเป๋า
เอาอยู่บ่
บ้าเออเงินค่าเที่ยวมันเดียวเอาทอนมาหาร้อย จ่ายค่าเที่ยวก่อน เออเงินนี้เพื่อเธอ ฮะ
เออ
เธอไหนเธอใด เธอจงใด
เออมือ
เธอมือ เธอมือมะ <laughs> ไป เดินทางปลอดภัยครับ เที่ยวสุดท้าย บ๊ายบาย น้องฟ้าใส อู้ไม่ใช่น้อยๆนะนี่ หนักเหมือนกันครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ